สวัสดีช่วงบ่ายสามสี่สิบนะฮะทุกคนนะ ตอนนี้นะฮะก็โอ้โหแสงแดด แต่ก็ยังแบบยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ถึงแม้จะมีแสงแดดนะฮะทุกคน โอ้โห พอผมเดินออกมาแล้วแดดปุ๊บเลย ยังก็รู้ ยังก็ยังก็แดดรู้ว่าผมไม่ชอบแดด แกล้งกันนี่หว่า ดูน้ำวันนี้นะ เหมือนจะลงปะ น้ำวันนี้เหมือนจะลง ตอนนี้นะฮะยังไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ก็อีกไม่กี่สิบยี่สิบนาทีนะฮะก็จะแบบสี่โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามห้าสิบนะฮะทุกคน ตอนนี้ประมาณบ่ายสามห้าสิบคนก็ยังไม่เลิกเรียนเลิกงานกันนะ น้องๆก็ยังไม่เลิกเรียนเลิกงานกันนะฮะ เหมือนวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด มันมีมันมีแบบสัญญาณสัญญาณเตือนภัยอ่ะ ดังขึ้นสองครั้งสามครั้งอ่ะ ว่าระวังดินโคลนถล่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แถวภาคเหนือระวังดินโคลนถล่มอะไรอย่างเงี้ยแถวภาคเหนือ แต่ดูแล้ว เงียบมากเลย ฝนฟ้าดูนะทุกคน นู่นด้านโน้นต้นน้ำยิ่งแดดเป็นแดดเป็นแสงแดดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีฝนโปรยๆลงมาตรงดอยสุเทพ อีกด้านหนึ่งนะฮะแถวแถวน่าจะแถวมชนะครับ น้ำตอนนี้ก็สีไม่ค่อยแดงแล้วนะครับ แสดงว่ามันมันลงแล้วนะฮะไม่ค่อยแดงเนี่ยนะครับ อืมนี่ก็คือมาอัปเดตท้องถนนหรือว่าแบบสภาพดินฟ้าอากาศระดับน้ำสิ่งแวดล้อมนะฮะบางทีเอ่อคนต่างจังหวัดหรือว่าคนท้องถิ่นอื่นจะยังไม่เคยเห็นเชียงใหม่ในช่วงเวลานี้หรือว่าในภาพนี้นะฮะก็มานำเสนอให้ทุกคนเห็นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาลงพาลงไปใต้สะพานนะ เหมือนจะมีลุงคนหนึ่งไปตกปลาปะเอาอะไรอ่ะอ๋อมะพร้าวแกสอยมะพร้าวนะแกสอยมะพร้าวมะพร้าวแกกลิ้งลง <laughs> มะพร้าวแกกลิ้งลงแม่น้ำนะแกก็เลยต้องมาสอยเอาสงสัยเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะทุกคน ไฟแดงก็ยังไม่ติดเท่าไหร่นะวันนี้ทุกคน ไฟแดงก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ก็ยังสภาพปกติอยู่นะ ถนนหนทางก็ยังไปมาสะดวกอยู่นะครับ มาอัปเดตให้เห็นคลิปสั้นๆนะทุกคนนะ นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวผมก็จะลงไปอัปเดตข้างล่าง ระดับน้ำข้างล่างให้เห็นนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวเอ่ออย่าลืมติดตามดูกันนะฮะ ก็คือจะอัพกันประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จ ก็จะดูหน่อยนะครับ ลงไปดูหน่อยนะฮะอย่าลืมติดตามดูแล้วกันนะครับ เนี่ยดูมันลงแล้วนะฮะ เห็นรอยคนไอ้นี่แล้วนะฮะอืม เหมือนจะมีสัญญาณเตือนภัย เอส เอ็ม เอส เตือนภัยอ่ะทุกคน มาเตือนสองครั้งสามครั้งนะฮะว่าระวังดินโคลนถล่มอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามันตกที่อื่นแน่เลย ผมว่ามันต้องตกที่อื่นแน่เลย มันถึงแบบ เขาถึงเตือนมานะฮะ ผมว่ามันต้องตกที่อื่นน่ะ อืม ตกที่อื่น แต่มันก็แบบมันก็มีผลนะ เพราะว่าน้ำมันก็ไหลมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าตกที่อื่นมากๆอะไรเงี้ย น้ำแถวในเมืองเนี่ยอาจจะแบบเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน อืม โอ้โน่นเลยทุกคน บนดอยเห็นชัดเลยว่าฝนกำลังตกนะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ โน่นเลย นี่คือฝนกำลังตกนะฮะบนดอย ดูทุกคนฝนกำลังตก ตกเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะ อีกช่วงหนึ่งก็แบบ ไม่ตกนะ แต่อีกอีกลูกหนึ่งก็ตกนะฮะฝนกำลังตกนะฮะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนะ